สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวเรื่องธุรกิจเครือข่ายขายตรง ว่าภาพลักษณ์การค้าการขายการตลาดการแข่งขันจะเป็นอย่างไรดร.สมชายหัตถลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ จะมาชี้ช่องและวิเคราะห์เจาะลึกทุกแง่ทุกมุมสวัสดีครับดร.สมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้ดร.เนี่ย วิเคราะห์ภาพรวมสักนิดหนึ่งว่าวงการเครือข่ายขายตรงไทยปัจจุบันนี้เนี่ย บรรยากาศเป็นไง
ครับถ้าพูดถึงเรื่องการขายตรงเนี่ยนะฮะก็ไอ้ที่ดีก็เยอะ
ครับ
ไอ้ที่มีเรื่อง ไม่ดีก็มีนิดหน่อยแต่มันดังเร็ว
เทาๆดังๆเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ก็มี น้อยมากแต่ว่าเวลามีข่าวลบเนี่ยมันจะดัง
แต่มันดัง ดังใช่
ไอ้เรื่องดีคนไม่ค่อยพูดถึง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพูดเรื่องดีดีกว่าว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของการให้โอกาสคน
ครับ
นะครับแต่ว่าเอาเวลาพูดคำว่าโอกาสเนี่ย แต่เวลาไปบอกต่อเนี่ยก็พูดว่าโอกาสเหมือนกัน แต่พูดถึงโอกาสที่มากเกินจริง ต้องพูดอย่างนี้นะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะมันภาพลักษณ์ที่ออกมาเนี่ย มันดีหรือไม่ดีแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้ขายตรงเนี่ยพัฒนาการของรูปแบบขายตรงเนี่ยพัฒนามาถึงวันนี้เนี่ยหลายปีเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็รูปแบบก็มีวิวัฒนาการที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่แค่ว่า เอาสินค้าดีไม่กี่รายการไปบอกขายแล้วเดี๋ยวนี้หลายๆบริษัทก็มีสินค้าหลากหลายนะครับแล้วก็ในแง่ของอุตสาหกรรมเองเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยยอดขายทุกปีทุกปีเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตลาดก็มีการเติบโต คือถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์การเติบโตในอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับก็ปีหนึ่งเนี่ยก็มี10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับหมายถึงภาพรวมนะ
10 ครับภาพรวมก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์10ต้นๆนะหรืออาจจะปีที่ปีนี้ก็ยังไม่รู้ยังไม่บทสรุปนะแต่ปีนี้ผมก็มองว่าน่าจะใกล้เคียง10นะครับ
ครับ ครับ
คือทุกที่ก็เติบโตนะแล้วก็บางที่อาจจะไม่เติบโตแต่อุตสาหกรรมก็ยังเชื่อว่าน่าจะไม่น้อยกว่าร้อยละ 10นะครับ
ครับ
ซึ่งเทียบกับประเทศไทยแล้วเนี่ย GDP โตเนี่ยก็ประมาณ
เออ
4% 5% ไม่เกินนี้นะครับ
ครับ
forecast กันบอกว่า 5 5 กว่ามั่งแต่ว่าเอาเถอะดูสิ้นปีก็น่าจะอยู่แถวๆ5 นะครับก็แสดงว่าอุตสาหกรรมเนี่ยโตมากกว่าภาพรวมของประเทศเท่าตัว
อืม ครับ
ก็ถือว่าดีแต่เมื่อเทียบกับ
ก็ถือว่าดี 10
Market Share แล้วเนี่ยคือดูโดย Market รวมแล้วเนี่ยนะครับยอด
มวลรวม
มวลรวมเขาเรียกเป็น Market Capital แล้วก็คือว่ายอดขาย
อ่า
Income ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่เยอะนะครับก็ประมาณนั้นน่ะแต่ก็เทียบ
ก็ตกแสนล้านได้มั้ง รวมๆนะ รวมๆทั้งระบบ
คือถ้าเทียบกับการค้าการขายเนี่ย
อืมถือว่าน้อย
แบบ Modern Trade เนี่ย
ถือว่าน้อยอยู่
ถือว่าน้อยยังน่าจะไม่ถึงสัก 10% น่ะ
10%
10% เขาเองคือทุกบริษัทรวมกันเนี่ยก็แค่ 10% ของ Modern Trade
ครับ
ลองนึกดูภาพดูก่อนว่านี่ภาพโดยรวมนะ
เออ ฮะ
แล้วก็เป็นภาพที่น่าจะเห็นภาพโดยรวมว่ามันมีอนาคตอย่างไรก็คือว่า โดยการเติบโตอัตราการเติบโตเนี่ยคงเส้นคงวาแล้วก็ถือว่าดีก็คือ10%ขึ้นไปทุกปีนะครับ
อืม ครับ
แต่บางบริษัทก็โตถึง20%บางบริษัทก็โต30% 40% ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นๆ
อืม ครับ
และอะไรล่ะครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เติบโต
ก็ได้
ก็ต้องมาดู ถูกไหม
ส่วนใหญ่นี่คือตอนนี้เนี่ยเรามาเข้าประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งว่าเทรนเนี่ยเทรนสินค้าระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ยที่เป็นที่ต้องการของคนจริงๆเนี่ยมันเทรนออกมาในเทรนไหน
ครับ คือก็ยังยึดอยู่ว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าขายตรงเนี่ยนะต้องบอกว่าทำไมสินค้าขายตรงจึงเน้นเรื่องของสุขภาพเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายนะครับ
อืม เออ
แล้วก็เป็นเบเนฟิตที่ เชื่อว่าต้องอาศัยความเชื่อ
ครับ
เหมือนเราไปซื้อเนี่ยเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็รู้อยู่แล้วว่าคือเครื่องใช้ไฟฟ้า เราไปซื้ออะไรมันก็มีประโยชน์สรรพคุณก็ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ
อืม อืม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 
แต่สินค้าที่สร้างมูลค่าแล้วก็สามารถบอกถึงสรรพคุณเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มเนี่ย คราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงคำว่าคุณค่าจำได้ไหมครับคุณค่า
คุณค่าครับ
คำว่าคุณค่าเนี่ยในแง่ของการทำ ธุรกิจหรือการหยิบยื่นคุณค่าที่เป็นคุณค่าให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะครับ วันนี้ในแง่ของการทำธุรกิจทั่วไปแล้วเนี่ยก็นึกถึงคุณค่าของสินค้าคุณค่าของประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้สินค้านะครับหรือคุณค่าของเงินที่จ่ายไปแล้วคุ้มกับผลที่ได้รับคุ้มกับเงินที่เสียไหมหรือว่าคุณค่าของการที่จะมีการได้ประโยชน์กลับคืนมามีโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นคุณค่าที่สามารถเป็นประสบการณ์ของลูกค้าที่รับรู้ว่ามันดีอย่างไร
อืม ฮะ
เขาก็รู้สึกถึงคุณค่านั้น
เออ
นะแต่ในแง่ของขายตรงเนี่ยนะครับ การที่จะบอกถึงคุณค่าและทำให้เกิดมูลค่าต้องพูดอย่างนี้นะ
ครับ
เวลาเราสร้างคุณค่าของสินค้าเนี่ยมันก็ต้องทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะถ้าไม่มีมูลค่าเนี่ยธุรกิจขายตรงเป็นการสร้าง value added ที่ต้องบอกว่ามากกว่าในระบบตลาดทั่วไปเพราะว่า
อืม
เขานึกถึงว่าช่องทางที่เขาการจำหน่ายเขาเนี่ยเขาก็ลดช่องทางการขายปลีก การเปิด outlet การไปเช่าหน้าร้านคือหลายทอดเนี่ยก็เอามาเหลือคือจากผู้ผลิตแล้วก็มาขายสู่ตลาดเลยไอ้ส่วน
ครับ
margin ที่มันมีเยอะๆเนี่ยก็มาแบ่งกันในแผนการตลาดเรียกว่าเป็นการค้าแบบขายตรง
อืม อืม
เพราะท่านผู้ชมอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเอ๊ะแล้วขายตรงมันเป็นยังไงนะครับ
ก็คือผ่านตัวกลาง
ผ่านคนที่เป็นผู้จำหน่ายอิสระ
คนกลางก็มีผลตอบแทนร่วมกัน
แล้วผู้จำหน่ายอิสระเองที่เป็นคนกลางเนี่ยก็เป็นคนที่ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อแล้วแต่ว่าแผนเขาก็จะมาแบ่งกันในเงื่อนไขว่าเขาบอกต่อแบบไหนเป็นลูกทีมเขาไหมแล้วก็มาแบ่งกันในเงื่อนไขเนี่ยเป็นทีมใครทีมใครซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยสมมติว่าค่าสินค้าเนี่ยปกติขาย100นะครับโรงงานผลิตเองเนี่ยนะครับอยู่ที่40
อืม
บาทเขาไปจัดจำหน่ายเองต้องมีหน้าร้านจ้างพนักงานอะไรเบ็ดเสร็จหักไปหักมาบริษัทก็ยังเหลือสัก 10-20%
ครับ
นะฮะเพราะมีต้นทุนแต่ไอ้ 50% 40-50% ที่เป็นต้นทุนที่เป็นค่าเช่าหน้าร้านค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเบ็ดเสร็จทางการตลาดเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นการ เอามาแบ่งกันในแผนการตลาดที่หลายๆคนมาช่วยกันขาย
อืม ฮะ
นี่ต้องพูดที่ให้เข้าใจก่อนนะฮะ
ครับ
ทีนี้การเพิ่มมูลค่าที่จะทำให้การรับรู้เกิดแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเชื่อมั่นในสินค้าก็ต้องมีการนำเสนอแต่การจุดนี่แหละเป็นจุดที่เป็นคุณค่าแล้วก็เป็นทั้งปัญหาด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาไปบอกคุณค่าอาจจะบอกเกินจริงก็ได้
อืมซึ่งพูดถึงปัญหาด้วย
ถ้าบอกว่าของดีแล้วก็บอกถึงปัญหาที่ตามมาก็คือพูดเกินจริงมากเกินไปก็เลยกลายเป็นสิ่งที่บอกต่อเกินจริงหรือว่าโฆษณาเกินจริงตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาแต่ว่าการเอาสินค้าไปบอกเพื่อให้เพิ่มคุณค่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสินค้าก็จะมีหมวดไหนล่ะก็มี2หมวดนี่แหละ
อืม
คือเรื่องของ
สุขภาพ
สุขภาพแล้วก็เรื่องของเครื่องสำอางเนี่ยหลักๆนะเพราะมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้มาก
เครื่องสำอาง อ่า ครับ อืม
จึงเป็นสิ่งที่ขายตรงนิยมทำแล้วก็เป็นสิ่งที่
ก็ แสดงว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยยังมาแรงเพราะเครื่องสำอางเนี่ยผมดูแผ่วๆนะรุ่นหลังๆมาเนี่ย
ถูกต้องครับ ก็ถือว่าแชร์รองลงมาเห็นไหมแต่ที่นี้ก็มีสินค้าหลายๆอย่างเช่นปุ๋ยเอ่ย
เออ ครับ เออ เกษตรก็เข้ามามีบทบาทอ่า
นะ อะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยก็สามารถสร้างคุณค่าได้ถ้าเกิดว่าเคยใช้ปุ๋ยเคมีและเปลี่ยนไปอินทรีย์และต้นทุนต่ำกว่าแต่ได้มูลค่าผลผลิตหรือคุณค่าของผลผลิตได้มากขึ้นหรือว่าปริมาณผลผลิตที่มากขึ้นก็ทำให้คุ้มกับเงินที่จ่าย
ครับ อืม
เห็นไหมมันก็ต้องแลกด้วยคุณค่าทั้งนั้นแหละ
ครับ
ฉะนั้นการนำเสนอที่คุณค่าเนี่ยแต่ว่าตลาดก็ยังถือว่ายังไม่มากนักเมื่อเทียบกับสินค้าในหมวดของสุขภาพฉะนั้น
อืม ครับ
major เลยก็จะเป็นสินค้าสุขภาพ
อืม
นี่คือภาพรวมนะภาพรวม
ภาพรวม ครับคราวนี้มาพูดถึงในส่วนของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดเนี่ยนะพูดถึงนะ ตอนนี้การแข่งขันภาพรวม อีกหน่อยก็จะเปิดมีใครคนพูดถึงว่า AEC AEC หลายบริษัทก็ไปเขาเรียกวางแผนไว้หมดแล้วและ Joy and Coin ล่ะมีวางแผนอะไรไว้บ้างตอนนี้
ครับ ครับ คือต้องบอกว่าก่อนจะไปถึงเรื่องของจอยคอยเนี่ยอธิบายให้เห็นภาพก่อนว่า
อืม ครับ
โดยหลักการแล้วเนี่ยขายตรงเมื่อคู่เราพูดถึงภาพรวมว่าเขาขายอะไรเขาขายกันยังไง
ฮะ
นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็เทรนด์ของกระแสของขายตรงปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นการบอกต่อผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ดี จากการบอกต่อด้วยคนต่อคนก็ดีโดยหลักการแล้วเนี่ยไอ้ที่มันเป็น หลักลักษณะของ วิธีการหลักของขายตรงเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการปากต่อปากบอกโดยคนไปบอกต่อ
ครับ
แล้วก็ขยายออกไปเป็นเครือข่ายนะครับ
อืมอืม
แต่ยุคนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการบอกโดยใช้สื่อโฆษณาบ้างโดยใช้เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้าง
อินเทอร์เน็ต
ใช้อีคอมเมิร์ซบ้างนะครับก็แล้วแต่วิธีการก็จะไปทำให้ลูกค้าเกิดการรับรู้และเกิดความเชื่ออย่างไรก็มาตัดสินใจซื้อแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยต้องบอกว่าองค์ประกอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพราะขายตรงจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะพูดว่าเอ๊ะแล้วจอห์นคอยทำอะไรผมอธิบายเห็นภาพรวมก่อนว่า
ครับ อืม ครับ เออ
ขายตรงเนี่ยจริงๆแล้วมี concept ของรูปแบบเป็นโมเดลเลยซึ่งผมอยากให้ดูสไลด์นี้ครับว่า มันเป็นรูปแบบที่น่าจะเป็นประโยชน์
ก็คือโครงสร้างหลักของมัน
ครับโครงสร้างหลักว่าเอ๊ะอะไรล่ะครับที่เป็นแนวความคิดเป็น
เออ ครับ
conceptual ถึง รูปแบบที่จะต้องเอามานำเสนอในขายตรงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ขายตรงเติบโตนะฮะ
ครับ
ขายตรงเติบโตเนี่ยเขาก็จะวัดกันที่คุณค่านะครับถ้าผมกำลังพูดถึงว่า เมื่อคู่เนี่ยผมพูดถึงเรื่องความเชื่อนะครับอย่างผมกำลังพูดถึงความเชื่อองค์ประกอบความเชื่อเรื่องความพอใจเรื่องความหวังและความศรัทธาที่ทำให้คนตัดสินใจ เข้ามาเป็นลูกค้าของขายตรงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็เกิดความพอใจในราคากับ คุณภาพสินค้าหรือการโฆษณาเท่านั้น
อืม
เขาบอกว่าต้องมีความเชื่อด้วยเพราะว่าความเชื่อเนี่ยทำให้คนเนี่ยยังมุ่งมั่นแล้วก็ดำเนินต่อเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดความเชื่อความพอใจและความศรัทธาความหวังเนี่ยนำมาซึ่งการสร้างฐานลูกค้าใหม่การรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่นานๆแล้วก็ขยายธุรกิจได้นี่ก็เป็นองค์ประกอบหลักที่บอกว่าสอดคล้องกับ concept ของขายตรงว่าขายตรงเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วขายอะไร
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรที่มันเป็นต้องบอกว่าเป็น sub factor
เออ
เป็น factor ที่มันเป็น
เอาตัวหลักๆแล้วกัน
เป็นบอกว่าเป็น independent factor ที่สามารถไปทำให้เกิดนะครับ ความเชื่อแล้วก็เกิดความพอใจได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีคุณค่า แล้วก็เราพูดอย่างตอนที่แล้วเราพูดถึงคุณค่าของการทำธุรกิจเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรบ้างนะครับ
อืม การทำธุรกิจ อ่า
อันนี้แต่ว่าที่ผมเน้นก็คือว่าขายตรงจะต้องนำเสนอสิ่งที่มันเป็นคุณค่าที่มากกว่า คุณค่าที่มากกว่าแล้วต้องมีอะไรเรื่องของความสะดวกเพราะวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจขายตรงที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเวลาไปซื้ออะไรเขาบอกว่าเอาไปซื้อที่ผู้อิสระแต่ผู้อิสระเองก็ไม่ได้สามติดป้ายไว้ฉันอยู่ตรงไหน
เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้อิสระ
ก็เหมือนคนทั่วๆไปแหละเออ
ก็เป็นปัญหาอีกก็ต้องมีสาขามารองรับต้องมีวิธีการทำให้คนเข้าถึงบริการได้ง่ายนี่ก็เป็นเรื่องของความสะดวกและก็เรื่องของการยอมรับรับรู้เนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าแบรนด์ไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่รับรู้มาก่อนหรือความเชื่อไม่เกิดความเชื่อมั่นไม่มีหรือว่าเครดิตของบริษัทนั้นไม่ได้อยู่กันมานานเพิ่งจะตั้ง
เออ
ความเชื่อถือก็อาจจะน้อยลงไปอีกเห็นไหมฮะองค์ประกอบของขายตรงเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ
ครับ
บริษัทที่มีชื่อเสียงมีความเชื่อถือประวัติไม่เคยเสีย แล้วก็ไม่เคยทำอะไรที่ ผิดกติกาหรือมีความเชื่อถือว่าเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีนะอยู่มานานพอสมควรเห็นไหมก็เป็นการยอมรับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเนี่ยก็จะค่อยๆขยายเห็นว่าในแง่ของการยอมรับรับรู้เรื่องของความสะดวกเรื่องของคุณค่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้แง่ของคุณค่านะครับที่เป็นคุณค่าที่มากกว่าเนี่ยเราพูดถึงคำว่า
ครับ
value creation ก็คือเรื่องของคุณค่าที่มันเชิงสร้างสรรค์เนี่ย
อืม
ในแง่ของธุรกิจขายตรงเขามองอะไรกันเขาก็ต้องมองเรื่องของแรงจูงใจจากรายได้ละเพราะคนที่มาทำขายตรงเนี่ยเขาบอกว่าเน้นที่ไม่ได้แค่มาบริโภคอย่างเดียวนะเพราะผู้อิสระเนี่ยเขามีอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็น benefit อยู่ในเรื่องของการเป็นผู้บริโภคก็คือเรื่องของมีรายได้จากแผนการตลาด
อืม
เห็นภาพไหมฮะ
ครับก็คือผลตอบแทนเนี่ย
แล้วยังมีเรื่องแผนการตลาดเรื่องโปรโมชั่น
ครับ
เรื่องของสินค้าบริการที่ว่ามันหลากหลายไหม
อืม
สินค้าและบริการเป็นที่พอใจ ติดตาตึงใจผู้บริโภคไหม
ครับ
แล้วก็สินค้าเนี่ยมันมี เป็นความต้องการไหมอยู่ในกระแสไหมมันครบเครื่องไหมหลากหลายไหมเพราะอย่าลืมว่าสินค้าเนี่ยคนก็ไม่ได้บริโภคสินค้าอย่างเดียวก็ต้องบริโภคอันนี้ไปอันนู้นมาเวียนไปก็ต้องมีความหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วอะไรอีกที่เป็นคุณค่าเรื่องของรูปแบบธุรกิจถ้าวันนี้รูปแบบธุรกิจไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าสิ่งที่กำลังนำเสนอว่าเป็นคุณค่าที่มากกว่ามันวิธีการที่หลากหลายก็ดีนะครับช่องทางที่หลากหลายก็ดีแล้วสามารถนำกลับมาซึ่งคุณค่าที่ได้ประโยชน์กลับมาหาเรา
ประจำวันด้วยนะอ่า ครับ
ถ้าเราพูดคำว่าเอ๊ะแปลงรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับล่ะมันเป็นคุณค่าไหม
ครับ เออ
นี่ยกตัวอย่างนะ
ฮะ
นี่ก็คือภาพรวมในหมวดของคำว่าคุณค่าเอง
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวเรื่อง Joy and Coin โดยเฉพาะเลยว่า
ครับ ครับ
เตรียมตัวรองรับกับการแข่งขันอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก